สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ไม่ได้ทำเองกันบ้างนะคะ อันนี้จะรวบรวมสกุชชี่ที่สุดแสนจะ slow นะคะ มาบีบให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ เลือกมาแล้วว่าแบบ slow สุดๆไปเลย แต่ว่าก็จะไม่ได้มีพวกของ iBloom อะไรนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ยังไม่เคยซื้อมา อันนี้ก็จะมีที่แบบมีขายอยู่ใน IG นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า จะ slow แค่ไหนนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นโดนัทคุมะค่ะ เรามาแกะถุงออก แล้วก็บีบดูกัน อันนี้น่ารักมากเลยเนาะ มีแท็กด้วยนะคะ นี่ ก็จะเห็นว่าสโลว์มากเลยนะคะ ว้าว ค่อยๆขึ้นนะคะ แบบสุดยอดมาก สังเกตว่าเนื้อมันนุ่มจนบีบแล้วเป็นรอยนิ้วเลยนะคะ ค่ะ มากันที่อันต่อไปนะคะ อันต่อไปอันนี้จะเป็น อาโอยาม่าโตเกียวเค้กโรลนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเนาะ ก็อันนี้ก็สโลว์ค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็สโลว์อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีกลิ่นหอมด้วย น่ากินมากนะคะ <laughs> แต่ว่ากินไม่ได้นะ อย่าไปกินนะ นี่ คือมันเหมือนเค้กโรลจริงๆมากเลยอะ นุ่มมากนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกล้วยอีริกนะ อันนี้ก็เคยทำแบบ สอนแบบทำเองกันไปแล้วนะคะ ก็ใครไม่อยากเสียตังค์ซื้อก็ทำเองนะคะ แต่ว่าของแท้มันสโลว์มากนะคะ นุ่มมากด้วย เดี๋ยวมาดูกัน นี่ค่ะ เนื้อมันจะแบบเด้งดึงๆแบบนี้เลย คือนุ่มสุดๆนะคะ แล้วก็สโลว์แบบโคตรๆเลย <laughs> สโลว์แบบมากๆอะค่ะ นี่ บีบแบบกว่าจะขึ้นนะคะ แต่ก็คือเล่นสนุกมากเลยนะคะ อันนี้จะไม่ได้มีกลิ่นกล้วยนะคะ กล้วยไปแล้วนะคะ ก็มากันที่แครอทบ้างค่ะ ก็ของอีริกเหมือนกันนะคะ อันนี้รู้สึกว่าแครอทจะแบบสโลว์ กว่ากล้วยอีกนะคะ หรือพอๆกันนี่แหละ เห็นไหมคะ คือกว่าจะขึ้น ของอีริกนี้ส่วนใหญ่จะสโลว์ทั้งนั้นเลยนะคะ ชอบมากเลย อันนี้ก็มีที่สอนแบบทำเองไปแล้วด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปย้อน ดูได้นะคะ นี่ค่ะ ปั้นเป็นก้อนเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นทีเด็ดของเรานะ ก็จะเป็น ขาไก่อีริกค่ะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ เวลาบีบก็จะเพิ่มความฟินนะคะ ก็คือจะบีบเต็มมือ นี่ค่ะใหญ่มาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กลิ่นหอมด้วยค่ะ ก็คือกลิ่นจะแบบ ออกแนวน่ากินนะคะ นี่ค่ะ วางไว้ก็กว่าจะขึ้นนะคะ อันนี้หลายๆคนก็น่าจะมีกันนะคะ ก็ใครยังไม่มีก็ ควรจะมีนะ อันนี้มีหลายคนขอให้พี่สอนทำนะคะ แบบนี้ก็ อยากจะสอนเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังหาฟองน้ำชิ้นใหญ่ๆที่แบบเท่าขนาดจริงไม่ได้ ถ้าเกิด ทำก็อาจจะทำขนาดเล็กลงนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะ อาจจะมีสอนนะคะ เสียงข้างนอกดังมากนะคะ ต้องขออภัยด้วย ต่อไปนะคะ โอ้ เสียงดัง ก็ต่อไปก็เป็นปังปอนลีลาคุมะนะคะ อันนี้คิดว่า ทุกคนน่าจะมีนะคะ อันนี้ที่หายไปคือไปแกะออกมาจากห่อนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลย อันนี้หลายๆคนน่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เคยมีสอนไปแล้วด้วยนะคะ ไปดูกันได้ เนื้อเหมือนขนมปังจริงๆมากเลยค่ะ มากันที่อันสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นปังก้อนคิตตี้ค่ะ อันนี้ก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้จุดข้างบนก็จะเป็นแบบสีขาวนะคะ มันจะมีเป็นสีน้ำตาลด้วย แล้วก็อันนี้ โบเป็นสีชมพู ก็จะน่ารักหวานๆนะคะ นี่แท็กน่ารักมากเลย อันนี้ก็บีบเต็มมือดีค่ะ ชอบมาก แล้วก็ อยากจะขอบคุณผู้ติดตาม ทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เกิน 100,000 ซับแล้วนะคะ เย้ ดีใจมากเลยนะคะ ขอบคุณมาก แล้วก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะขยันลงคลิปนะคะ เห็นไหมว่านี่พยายามลงคลิปอื่นๆด้วยนะคะ ที่แบบไม่ได้เป็นแบบทำเองนะคะ ในอนาคตก็อาจจะมีคลิปที่แบบ หลากหลายมากขึ้นนะคะ ก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็เสนอเข้ามาที่คอมเมนต์ได้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย